สวัสดีค่ะ พบกับช่อง มายมิตซู อีกแล้วนะคะ มายฝากติดตามเพจใหม่ไม้ด้วยนะคะ search ว่า มายมิตซู เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ search ว่า มายมิตซู เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะมายจะพาไปดูกระบะอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ตัวนี้เลยนะคะเป็น กระบะสี่ประตูเตี้ยแต่งซิ่งนะคะ โปรนี้นะคะจ่ายรับรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เจ็ด ปีนะคะ ตัวนี้มาดูกันดีกว่าว่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ที่ลูกค้าจ่ายมา มายแต่งอะไรให้บ้างนะคะหนึ่งเลยชุดแต่งรอบคันค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น Sport Rider M นะคะ ตัวนี้เลย ตัดสีแดง สีเงินนะคะ นี่ได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ หน้าข้างสอง แล้วก็ท้ายหนึ่งนะคะ ต่อไปนี่ ไม้จัดแรปฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบดำเงาดำด้านหรือว่าลายเคปล่านะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นดำเงานะ แล้วก็จัดแรปกระจังหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นสีแดงตัดดำ แบบนี้เลย อ่า ให้มันรับกับฝากระโปรงหน้านะคะ ต่อไปอันนี้ ตัวนี้ค่ะ แม็กซิ่งขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าลูกค้าเลือกเป็นเวลห้าก้านนะคะ ตัว ยางก็จะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ สามารถจัดทรงได้ค่ะ สามารถโหลดได้หรือว่าจะเอาเดิมๆก็ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว ดุมแล้วก็คาลิปเปอร์เลือกสีได้นะคะ แดง สีดำ สีน้ำเงิน สีเหลืองเลือกได้เลย อันนี้แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติม อันนี้ลูกค้าขอแต่งเพิ่มนะคะ ติดสติกเกอร์ข้างรถ นี่ ตัวนี้ ติดอันนี้ลูกค้าขอแต่งเพิ่มนะคะ ลูกค้าจ่ายส่วนต่างเองนะ แต่ว่าที่ไม้แถมให้ก็คือ นี่คิ้วกันศาสตร์ คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับเคปล่า ไปไปดูข้างหลังกัน ไปดูข้างหลังกัน อ่า แถม liner ให้ด้วยนะคะ liner liner ศูนย์แท้นะ แถม liner ให้ด้วย แล้วก็มีอ่าตัว ตัวนี้ สปอยเลอร์หลังมากับชุดแต่งนะคะ ตัวนี้ อ่า สีดำสวยๆเลย แล้วก็มาดูด้านท้าย ทรงด้านท้ายจะเป็นประมาณนี้นะคะ ของชุดนี้นะ Rider M แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าขอแต่งเพิ่มนะคะ จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ เรามีราคาพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจะติดตั้งนะ แล้วก็จะไปดูอีกสองชิ้นที่ลูกค้าขอแต่งเพิ่ม ได้ อ่า ตัวนี้นะคะ ดูดูภายในก่อนอ่า ตัวนี้นะคะหลักๆที่ลูกค้าขอแต่งเพิ่มก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอ Android นะคะที่สามารถรองรับ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เล่นเพลงผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะดู YouTube ได้เลย อ่าตัวนี้เรามีราคาพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าที่จะติดตั้งตั้งแต่ออกจากโชว์รูมนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ยังไม่กำลังจะติดตั้งก็จะเป็นในส่วนของวันบูธนะคะเราสามารถจัดหาให้ลูกค้าได้เช่นกันนะคะ จะมีอยู่หลายเรทราคาเหมือนกันแล้วแต่งบสามารถแจ้งงบมาได้เลยนะคะ อ่านี่จะเป็นประมาณนี้เลยสวยๆภายในเป็นเบาะผ้าค่ะตัวนี้แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทแบบไขสตาร์ทแบบนี้ กดปลดล็อกล็อกรถได้นะคะปะ โอเคดูดูความสวยดูความสวย ลงตัวมากๆนะสำหรับตัวนี้ ลืมลืมแถมแล็บหูช้างให้ด้วยนะคะสองข้างสีดำ ไป ก็ สำหรับย้ำโปรโมชั่นกันอีกนิดนึงนะคะโปรจ่ายรับรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะแปดสิบสี่งวดนะคะลูกค้าจองเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทนะคะสามารถเซ็นสัญญาได้ทันทีนะคะมามีบริการไฟแนนซ์วิ่งให้ทั่วประเทศนะคะแล้วก็บริการส่งมอบรถทั่วประเทศเช่นกันนะคะยังไงขอฝากโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ